สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูที่กำลังฮิตมากที่สุดในตอนนี้วาฟเฟิลโบว์สายเครื่องดื่ม ไม่รอช้าเรามาตีวิปครีมกันก่อนเลยค่ะ เราใช้วิปครีม ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง นะคะ ก็จะมีวันหมดอายุบอกเอาไว้ด้านบนค่ะ วิธีการเปิดก็คือง่ายมากเลย แกะกล่องด้านข้างทั้งสองด้านจากนั้นดึงรูตรงกลางที่มีอยู่นิดนึงค่ะ ให้แยกออกจากกัน อันแรกลี่จะตีวิปครีมสีขาวก่อนนะคะ ลี่ใช้ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ อันนี้เราจะตีแบบใส่ถุงใหญ่ให้เต็มถุงเลยนะคะนำกะละมังออกมาจากตู้เย็นค่ะ แช่เย็นเฉียบไว้เลยจ้า จากนั้นเราก็เทวิปครีม ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง สี่ร้อย มิลลิลิตร ลงไปได้เลยค่ะเริ่มแรกเปิดเครื่องตีวิปครีมที่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้ค่ะ ใช้เบอร์เบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขายังเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวมันจะกระจายค่ะ พอเราตีไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเขาจะมีความหนืดๆมากขึ้นนะคะ เราก็ค่อยปรับเลเวลค่ะ ไปใช้เบอร์ห้าแรงสุดเลย ซึ่งวิปครีมของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง เนี่ยจะมีรสหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ผสมอะไรเลยนะในคลิปนี้คือจะใช้รสชาติของวิปครีมอย่างเดียวเลย หลังจากตีไปได้สามนาทีเห็นไหมคะ เขาเริ่มตั้งยอดอ่อนๆแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้จากรอยของก้านวิปอะถ้าเกิดเริ่มเป็นทางๆอ่ะเป็นรอยแฉกๆแสดงว่าเริ่มตั้งยอดอ่อนแล้ว พอผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีเขาจะเริ่มตั้งยอดแข็งขึ้นสังเกตจากรอยทางของก้านตีวิปนะคะ จะมีแฉกที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยลี่จะไม่ตีแบบตั้งยอดแข็งมากนะ เอาแค่นี้พอเนื่องจากว่าลี่จะเอาไปทำเป็นเมนูไข่ดาวค่ะ วิธีการชิมที่ชัวร์ที่สุดก็คือใช้ช้อนจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาชิมเลยค่ะ ว่าโอเคไหมถ้าเป็นที่พึงพอใจแล้วเราก็ตักใส่ถุงบีบวิปครีมได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นถุงน่าจะไซส์ แอล นะคะ เขาไม่ได้มีไซส์เขียนเอาไว้นะ เป็นแบบแบ่งขาย แต่ก็เป็นถุงไซส์ใหญ่อยู่ค่ะ ตักวิปครีมใส่ถุงให้เกลี้ยงๆเลย อย่าให้เหลือนะคะ ใช้ให้หมดแล้วเราก็มามัดยางที่ปากถุงวิปด้านบนค่ะ ไม่ให้เขาไหลออกมาทางด้านบนเวลาบีบนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยจ้า ได้เต็มถุงเลย ส่วนอันนี้เคยมีคนถามว่าถ้าไม่ใช้กะละมังแช่เย็นจะตีขึ้นไหม ลี่เคยลองกับวิปครีมแบบผงแล้วนะคะ ตีไม่ขึ้นค่ะ คราวนี้เราจะมาลองกับ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง บ้างว่าจะตีขึ้นไหม ใช้ปริมาณที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ อันนี้เราจะทำครึ่งสูตรจากเมื่อกี้นะ ไม่ได้ตีเต็มถุงนะคะทีแรกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะ พอผ่านไปประมาณ ห้า นาทีเริ่มมีความหวังนะคะ เขาเริ่มที่จะแบบตั้งยอดอ่อน และเขาเริ่มที่จะหนืดๆขึ้นนะ ลี่ก็เลยว่าน่าจะตีได้ผ่านไป เจ็ด นาทีเริ่มที่จะตั้งยอดอ่อนนะคะ มีแฉกเบาๆแล้วค่ะ ตามรอยก้านตีวิป ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ สามารถที่จะตั้งยอดได้แข็งขึ้น คือเขาสามารถตีได้นะสรุปแล้วแต่จะต้องใช้เวลานานกว่ากะละมังแช่เย็นนะคะ ซึ่งลี่คิดว่าร้านใครที่ไม่สะดวกแช่ภาชนะ หรือว่ามันหมดกระทันหันระหว่างวันอ่ะ ก็สามารถใช้กะละมังแบบไม่เย็นได้เลย แค่จะใช้เวลาตีนานกว่าเดิมประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ถือว่าโอเคนะ ตั้งยอดแต่อันนี้ลี่จะตีแบบให้แข็งกว่าอันที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเอาไปปักดอกไม้ค่ะ นี่จ้าผ่านไป สิบ นาทีนะคะ มาชื่นชมความสำเร็จหน่อย complete นะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหารหยดลงไปตามชอบเลย ใครอยากได้สีไหน วันนี้ลี่จะคุมโทนแบบแนวหวานแหววนะคะ ก็เลยใช้สีชมพู แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบสีเข้มๆมากๆอ่ะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ จะได้ชมพูบานเย็น <laughs> อันนี้จะเป็นสีชมพูออกโทนพาสเทลนะคะ หวานๆน่ารัก หรือถ้าใครขี้เกียจใช้ไม้พายตะล่อมก็สามารถใช้เครื่องตีวิปตีต่ออีกนิดหน่อยได้นะคะเสร็จเรียบร้อยวิปครีมสองไซส์สองขนาด ลี่จะเอาไปแช่ตู้เย็นรอก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องมาทำในส่วนของไข่แดงค่ะ เทน้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำส้ม สี่สิบ มิลลิลิตร อันนี้เป็นน้ำส้มสำเร็จรูปนะคะ หรือใครจะใช้น้ำส้มคั้นเองก็ได้ จากนั้นก็ผงวุ้น สาม กรัมค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบกรอบๆเนี่ยใส่แค่หนึ่งกรัมก็ได้นะคะ แช่ผงวุ้นเอาไว้ก่อน สิบห้า นาทีให้เขาอิ่มน้ำนะคะ หลังจากครบเวลา สิบห้า นาทีเราก็มาเคี่ยววุ้นได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางหรือว่าไฟอ่อนนะคะ หม้อนี้มันมีแค่ไฟกลางกับไฟแรงนะ เราก็เลยใช้ไฟกลางค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า จนกว่าผงวุ้นจะละลายดีนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการเคี่ยวแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟแล้วก็อัตราส่วนผสมแต่ละครั้งที่ใช้ด้วยเมื่อรู้สึกว่าวุ้นเขาละลายดีแล้ว เราก็เติมน้ำตาลทรายอีก สามสิบ กรัมค่ะ ไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ชอบหวานมากนะคะ แต่อันนี้เราอยากได้รสหวานนำ เราก็ตามด้วยความเปรี้ยวค่ะ เราก็เลยใส่น้ำตาลทรายลงไป เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันให้ละลายดีค่ะเทใส่พิมพ์ลูกแก้วค่ะ แต่ไม่ต้องปิดฝานะคะ เราใช้แค่ด้านเดียวพอ เราทำแบบครึ่งลูกค่ะ ถ้าเกิดเทเลยขอบพิมพ์มาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถมาแกะออกทีหลังให้เขาเป็นลูกกลมๆได้ สูตรนี้ได้ไข่แดงประมาณ สิบสอง ลูกนะคะ นำไปแช่เย็นประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แช่แดงมาถึงวิธีการจัดเซตวอฟเฟิลโบว์แล้วนะคะลี่จะตักมัชเมลโล่หนึ่งช้อนโต๊ะรองไว้ที่ก้นวาฟเฟิลนะคะ หรือใครจะไม่ตักก็ได้ จะบีบวิปครีมไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เราใช้หัวบีบลายกุหลาบนะคะ จะเป็นแฉกค่อนข้างสวยงาม กลีบของเขาจะคมชัดกว่าแบบดอกทิวลิปค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตามชอบได้เลย ตามด้วยดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ออร์แกนิกนะคะ สามารถกินได้จริงๆค่ะเซตนี้ลี่จะคุมโทนชมพูม่วงนะคะ เราก็จะเลือกดอกไม้ที่ออกเป็นลักษณะสีชมพูเข้ม ชมพูอ่อนสีม่วงไล่เฉดสีกันไปตามชอบเลยค่ะ และนี่ดอกที่ชอบที่สุดดอกกุหลาบค่ะ สวยมากๆเลย แล้วเราก็ตกแต่งใบนิดหน่อยเขามีมาให้ในเซตเลยนะคะ อันนี้เลือกดีไซน์ได้ตามชอบ ส่วนนี้ใบเมเปิลนะคะ สีแดง สีม่วงนี่ไม่ได้ช้ำนะคะ เป็นสีอย่างนั้นอยู่แล้ว สายซีรีส์เกาหลีรู้จักใบเมเปิลดี นี่เสร็จเรียบร้อย คือแบบน่ารักอะสวยจนเสียงหลงเลยนะคะ ดูสวยดูดีดูแพงมาก ดูเหมือนคาเฟ่ในภัตตาคารแบบหรูหรามาก มาทำอีกเซตหนึ่งค่ะ ลี่ใช้คุกกี้ crumble สำเร็จรูปที่เคยใช้ในคลิปก่อนๆแล้ว หรือใครจะซื้อแครกเกอร์มาบดเอง ราดท็อปปิ้งซอสช็อกโกแลตลงไปนะคะ ให้ดูแบบเหมือนเป็นซีอิ๊วดำนะ ลี่จะชอบกินแบบกระเพราหมูสีแบบเข้มๆดำๆอ่ะ หวานๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ให้ดูแบบเนียนมากที่สุดเลย หรือใครไม่ชอบหมูสับแบบสีดำๆจะโรยเป็นซอสคาราเมลแทนก็ได้นะคะ จะออกสีแบบเหลืองๆนวลๆนะแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิม ส่วนลี่จะขอเลือกถ้วยเมื่อกี้นะคะ ลี่ชอบสีแบบนั้นมากกว่าค่ะ หรือใครจะโรยเปล่าๆแบบไม่คลุกซอสเลยก็ได้เหมือนกัน เริ่มบีบวิปครีมสีขาวค่ะ ของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง อันนี้เราไม่ได้ต้องการให้ตั้งยอดฟูอะไรมากมายนะคะ เราต้องทำให้มันแบบคล้ายๆไข่ดาวมากที่สุดนะ ไม่ต้องมียอดจะงอยขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็จะลบลายของหัวบีบวิปนะ <laughs> ด้วยการใช้ช้อนตีๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบฟูๆเหมือนไข่ข้น ไข่ขาวคล้ายๆสไตล์ชูเฟ่แบบนั้นสวย วางไข่แดงนะคะ ไว้มุมนึงค่ะ เลือกฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ กดๆลงไปนิดนึงให้เขาจมจมวิปครีมนะคะ เราจะไม่วางตรงกลางนะ เนื่องจากเราจะต้องมาใส่หมูสับค่ะ ตักคุกกี้บดละเอียดเอาไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ ฝั่งที่ตรงข้ามกับไข่แดงค่ะ จากนั้นมันก็จะดูโล่งๆเกินไปนะ แค่นี้เราก็จะใช้เจลลี่ เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สมมติว่าเป็นใบกระเพรา มันจะได้ดูแบบเนียนๆจะใส่ไปทั้งอันเลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดูไม่เหมือนใบกะเพราค่ะ เอามาตัดให้เป็นเสี้ยวๆแบบนี้ เอ๊ะ ดูเหมือนจะขาดอะไรไปนิดนึงนะ อ๋อ ขาดพริกค่ะทุกคน เราก็ใช้เจลลี่เหมือนเดิมเลย เอามาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ กระเพราหมูสับไข่ดาวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนการเทเครื่องดื่มเราจะไม่ตักน้ำแข็งเยอะพูนแก้วเหมือนกับสูตรอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวน้ำแข็งเขาจะไปโดนก้นถ้วยวาฟเฟิลค่ะ เติมน้ำแข็งนิดหน่อยเราก็กดๆให้เขาเสมอขอบปากแก้วค่ะ จากนั้นฝาโดมเราจะต้องเอามาตัดเองนะคะ เราจะตัดขนาดใหญ่กว่าการใส่วิปครีมปกตินะสังเกต เพื่อให้เขาเป็นฐานรองถ้วยวาฟเฟิลได้อย่างมั่นคงนะจ๊ะถึงช่วงสำคัญอัญเชิญวาฟเฟิลโบว์ของเรานะคะ ขึ้นบนถ้วยได้เลยค่ะ เปลี่ยนน้ำธรรมดานะคะ ให้ดูแพงขึ้นมาด้วยวิปครีมไอซ์ฮอทเบเวอเรจท็อปปิ้งดูไกลๆก็คล้ายกะเพราหมูสับไข่ดาวอยู่นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สังเกตนะคะ ก้นถ้วยวาฟเฟิลจะไม่สัมผัสกับน้ำแข็งนะ เขาจะได้ไม่เปียก แปลงร่างเครื่องดื่มธรรมดาให้ดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลย ทีนี้ลี่ก็จะมาทดสอบความอยู่ตัวของวิปครีมนะคะ ตั้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องเฉยๆแบบนี้เลยครึ่งชั่วโมงค่ะ มาแล้วค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วสังเกตจากน้ำแข็งที่ละลายนะคะ คือละลายออกไปเยอะมากแล้วนะ ตั้งทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงจริงๆ ให้สังเกตจากวิปครีมสีชมพูนะคะ ว่าเขายังอยู่ตัวได้ดีมากเลยนะ แค่เริ่มยุบตัวลงมาหน่อยนึง แต่ว่าดอกไม้ยังไม่ล้มเห็นไหมคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่เลย ทนร้อนได้ดีนะคะตัวนี้ เพราะโดยปกติแล้ววิปครีมแบบกล่องหรือว่าแบบน้ำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทนร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้ถือว่าผ่านนะจ๊ะ กินแล้วแบบรสชาตินุ่มฟูอร่อยคือหวานกำลังดีไม่หวานเลี่ยนนะ ส่วน texture นุ่มมากนุ่มน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราตียอดอ่อนหรือยอดแข็งด้วยค่ะ กินคู่กับคุกกี้ crumble แล้วก็เจลลี่คือมันลงตัวมาก คุกกี้เนี่ยจะมันๆหวานๆเค็มๆนะ แล้วก็เจลลี่จะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็กินกับวิปครีมแบบหวานๆนุ่มๆออกแนวนมๆอย่างเงี้ย ทุกคนคือมันลงตัวดีมากอยากให้ลองกินนะคะ อันนี้เราจะลองกินดอกไม้ให้ดู แต่ว่าลี่กินมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ รสชาติเขาจะจืดๆเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่มีรสชาตินะ จืดแบบออร์แกนิก แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนกะเพราหมูสับนี่คือแบบนัวมากๆ และไข่แดงของเราสูตรนี้คือเด้งแบบกรุบๆมากๆเลยนะคะ รสชาติหวานนำตามด้วยความเปรี้ยวเล็กๆค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้จ้ะ กินต่อไปเรื่อยๆ วิปครีมไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้งสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายวัตถุดิบเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ สแกนปุ๊บสามารถสั่งซื้อได้เลย หรือว่าใครสาย Shopee ชอบเก็บ coin นะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ สามารถสั่งได้ที่ Shopee เลย และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE My Shop นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แอดไปได้เลยค่ะแวะมาดูต้นทุนนิดนึงนะคะ วิปครีมคิดจากราคา ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ถุงบีบวิปคิดจากราคา แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย ถุง ดอกไม้คิดจากราคากล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีทั้งก้านทั้งดอกนะคะ ลี่ลองเฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณชิ้นละ สาม บาทค่ะ วาฟเฟิลโบราคา หกสิบ บาท มี สิบ ถ้วย แนะนำว่าให้ไปซื้อที่ร้านเองดีกว่านะคะ ถ้าสั่งออนไลน์บางทีอาจจะแตกแล้วเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบนะ ส่วนเจลลี่คิดจากน้ำส้มดีโดขวดละ สิบสอง บาท ปริมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาวเราซื้อที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท ผงวุ้นของนางเงือกนะคะ หกสิบห้า บาท ปริมาณ ห้าสิบ กรัม รวมเป็น เจ็ดบาท หกสิบเก้า สตางค์ได้ สิบสอง ลูกนะคะ ตกลูกละ หกสิบสี่ สตางค์ คุกกี้ crumble คิดจากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปริมาณ ห้าร้อย กรัม เราใช้ไป สิบ กรัม ช็อกโกแลตท็อปปิ้งคิดจากราคาขวดละ ห้าสิบแปด บาท เจลลี่แบร์รูปหมี สิบ บาท มี สิบหก ชิ้นค่ะ เราใช้ไป สอง ชิ้น เพื่อนๆสามารถตั้งราคาขายจากต้นทุนที่ลี่คิดไว้ให้โดยบวกกำไรตามทำเลของแต่ละคนได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย